สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีทุกท่านนะครับ พา มาพบกันยามค่ำคืนนะครับวันที่ยี่สิบสอง ผมพามาดู สระนะครับสระที่อยู่ในสวนนะครับนี่ครับผมติดตั้ง ไฟล่อแมลงนะครับล่อแมลงเพื่อที่จะ เป็นอาหารปลาดุกนะครับลดต้นทุนนะครับลดต้นทุน ผมพาไปดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมสามารถที่จะ จับปลากินณตอนนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าปลา ผมเนี่ย ขึ้นมากิน แมลงเยอะแยะเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนอาหารปลาดุกนะครับ เราไม่ต้องให้อาหารปลานะครับ ใช้วิธีนี้เลยนะครับ เอาไปดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ กินกันโอ้โห เยอะแยะเลยนะครับ นู่นนะครับเต็มเลยนะครับ นี่ครับเราก็ตักขึ้นมาย่างได้เลยนะครับปลามัน ปลาดุกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นวิธีลดต้นทุนนะครับลดอาหารในการเลี้ยงปลานะครับ โอ้โหแมงเยอะ เลี้ยงกบก็ได้นะครับ นะ ก็เปิดไฟให้มัน แมลงมันมาได้เลยนะครับมันก็เป็นโปรตีนชั้นดีนะครับเป็นอาหารเสริม สำหรับ การเลี้ยงปลาดุกหรือเลี้ยงกบนะครับ เป็นอาหารเป็ดไก่ก็ได้นะครับแมลงนะครับ ส่วนน้อยที่จะมีพิษนะครับน้อยมากนะครับ โอเคครับ พามาดูบรรยากาศค่ำคืนนะครับ ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้นะครับราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ